หลายๆ ยุคหลายๆ สมัย ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ชีวิตของเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮากะยังบ่ดีขึ้นเท่าที่ควร บ่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าว ราคาของงัว ราคาของพืชไร่อิหยังต่างๆ ครับ ผักผลไม้ ก็ยังบ่ดีขึ้น ในขณะที่การเลือกตั้งที่ผ่านมา เฮาเลือกรัฐบาลเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ยังพบว่ายังบ่ดีขึ้นเท่าใดนัก โดยปลายปากกาที่เขียนออกมานั้น ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะอวยตัวเอง อวยตัวเองเสียเป็นส่วนใหญ่ ปีแล้วปีเล่า ตั้งแต่ผมน้อยเท่าใหญ่ ก็ยังบ่เห็นว่าจะมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องได้เท่าที่ควรนัก สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ วันนี้ก็จะมาเว้าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับทิศทางการเมืองกับการแก้ไขปัญหาเกษตรกรนะครับ ในความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับ ของโคบาลเมืองร้อยเกิน ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาปลูกข้าว ทำไร่ทำนา ทำสวน เลี้ยง เฮ็ดการปศุสัตว์ เพื่อเป็นอาชีพเสริม ส่วนใหญ่แล้วเฮาก็อยู่กันมาคือเก่า ค้าขายเองนะครับ ค้าขายกันเอง แล้วก็เอาไปขายให้กับพ่อค้าคนกลาง บ่ว่าสินค้าแบบใดนะครับ ก็จะมีคนมารับซื้อขายไปนะครับ บ่ว่าจะเป็นข้าว ส่วนใหญ่แล้วที่เฮ็ดมาก็ขาดทุนนะครับ ขาดทุน แต่ว่าขาดทุนก็ต้องเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้นมานะครับ ปลูกข้าวให้กินนะครับ เลี้ยงสัตว์แหน่ พอได้ขายเป็นรายได้เสริมไป การเลี้ยงสัตว์น่ะก็คือเลี้ยงตามธรรมชาติ ปลูกข้าวก็ปลูกไว้กิน ถ้าเหลือก็ขาย เป็นจั่งซี้มาแต่โดนแล้วนะครับ แต่ว่ายุคปัจจุบันนี้ยิ่งหนักเข้านะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ในขณะเดียวกันผลผลิตก็บ่สามารถเฮ็ดกำไรเป็นกอบเป็นกำได้ ข้าวปีนี้เขาบอกว่านะครับ ความต้องการของโลกกะหลายมากขึ้นนะครับ กะหลายมากขึ้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีบ่นะครับ ราคาข้าวจะขยับขึ้นมาบ่ ปีนี้ผมก็ปลูกข้าวคือกันครับ มาเบิ่งกันว่าปีนี้จะพอได้เงินนะครับ พอได้ใช้จ่ายภายในครอบครัวบ่ ก็ต้องติดตามกันอีกนะครับ หลายๆ ประเทศนะครับ ต้องการข้าวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ บ่ว่ายุโรป แถวเพื่อนบ้านเฮานะครับ จีนหมู่นี้นะครับ เพิ่นก็ต้องการข้าวนะครับ ต้องการข้าว หลายๆ ประเทศบ่สามารถที่จะปลูกได้ แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของบริโภคนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยเฮานั้นนะ ผลิตข้าวได้หลายนะครับ แต่ว่าส่งออกได้บ่หลาย อันนี้เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องมาซอยนะครับ ต้องมาซอยว่า เป็นหยังแหล่งข้าวเฮานี่ถือว่าเป็นแหล่งอาหารนะครับ ของโลกเลยนะครับ แต่ว่าเฮากลับบ่สามารถที่จะขายข้าวออกได้ในราคาดี ต้นทุนของเกษตรกรนะครับ ที่รัฐบาลออกมาบอกว่าให้ลดต้นทุนนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ ลดต้นทุนจั่งใดครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูงขึ้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าปุ๋ยอิหยังก็สูงขึ้นตามมา ขนาดปุ๋ยขี้งัวก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็แปลกใจคือกันว่า หลายๆ ต่อหลายๆ รัฐบาลเนี่ยก็ยังบ่ได้แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรพี่น้องปานใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักอิหยังต่างๆ ก็คือขายกันเอง ทีนี้มาเรื่องของการปศุสัตว์นะครับ นโยบายเนี่ยมีหลายคักนะครับ ที่ผ่านมานะครับ หลายๆ รัฐบาลนะครับ การแก้ไขปัญหาก็ยังบ่เห็นผลเชิงประจักษ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นในหลายภาคส่วนนะครับ ที่พยายามเข้ามา ส่วนมากจะสนับสนุนให้เลี้ยงงัวนะครับ ให้เลี้ยงงัว ให้การปศุสัตว์ เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะก็ว่ากันไป สุดท้ายแล้วนะครับ ผลผลิตออกมาก็ยังบ่มีตลาดรองรับนะครับ ยังบ่มีตลาดรองรับ ในช่วงยุคหนึ่งก็มีราคาแพงขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นจีนเขามาซื้อนะครับ ประชากรเขาหลาย ต้องการเนื้องัว ต้องการงัวควายหลายนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ในช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมา ราคาก็จะดีขึ้น ทีนี้นะครับ ความเสถียรของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ถามว่ารัฐบาลของเฮาในชุดนี้นะครับ มีความเสถียรภาพบ่นะครับ นโยบายถิ่มไว้ พอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ นโยบายเดิมกะเริ่มบ่มีแรงกระตุ้นกระเพื่อมคือเก่านะครับ นโยบายนะครับ ที่ผมเห็นได้ชัดอย่างที่ไคแน่นะครับ บอกออกมารูปไคแน่ ก็คือเรื่องของการสกัดกั้นนะครับ บ่ให้สินค้าเถื่อน บ่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรเถื่อนเข้ามาในประเทศนะครับ หรือถ้าบ่ค้นจริงๆ นะครับ ที่จริงมันเข้ามาหลายปีนะครับ สินค้าเถื่อนเนี่ย สินค้าเถื่อนมันอยู่มาโดนแล้วนะครับ เพิ่งที่จะมาเห็นเอาจริงเอาจังกะรัฐบาลชุดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าบ่เกิดการท้วงติง บ่เกิดนักข่าวอิหยังต่างๆ ก็บ่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังบ่นะครับ เฮาก็ต้องติดตามกันต่อไป ถามว่าเวลาเปลี่ยนผ่านรัฐบาล หลายๆ เทื่อนะครับ บางเทื่อก็อยู่ 8 ปี 8 ปีก็บ่มีหยังดีขึ้นนะครับ ที่เห็นมาก็เกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาก็ยังทุกข์ยังยากคือเก่า มาปีนี้ก็มาอยู่มาปีหนึ่ง ก็ยังบ่เห็นอิหยังที่ชัดเจนนะครับ การแก้ไขปัญหานี่ก็ยังบ่ดีเท่าที่ควร บ่ได้เข้าถึงประชากรในครัวเรือนเท่าที่ควร ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปนะครับ เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขณะที่เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในหลายๆ ภาค บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออก อิหยังต่างๆ นะครับ ก็ยังบ่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควรนะครับ การช่วยเหลือนั่นคือบ่ได้ไปให้เงินเพิ่นนะครับ การช่วยเหลือก็คือการสร้างงาน การสร้างตลาดให้เพิ่น ให้เพิ่นได้มีโอกาสที่จะผลิตสินค้าต่างๆ แล้วก็ขายได้ นั่นแหละครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความยั่งยืนนะครับ แล้วก็การขายนี่บ่แม่นว่าสิไปรับซื้อไว้ แช่ไว้เด้ครับ ต้องเร่งระบายออกนำ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็รัฐบาลก็จะมีอยู่สองฝักสองฝ่ายนะครับ เป็นกลุ่มเป็นพวกไปนะครับ ก็บ่แน่ใจว่าเวลาเฮ็ดงานนี่จะเน้นพรรคพวกบ่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย ก็อยากจะให้เน้นกับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่มีอาชีพอย่างเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮานะครับ หรือในส่วนอื่นๆ หลายๆ ภาคนะครับ ให้เขามาดูแลอย่างจริงจังนะครับ เน้นนะครับ การเฮ็ดการตลาดให้เพิ่นเข้าถึงการตลาดได้นะครับ แล้วก็ได้ราคาที่เป็นธรรม ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้การเมืองก็ยังเข้มข้นอยู่ ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวโคบางก็จะเว้าเรื่องเศรษฐกิจทั่วไปนะครับ การปศุสัตว์แน่นะครับ ผสมปนเปกันไป เพื่อที่จะให้เฮามาวิเคราะห์ต่างๆ นะครับ มาวิเคราะห์ร่วมกัน อาจจะผิดจะถูกนะครับ อาจจะบ่ 100% แต่ว่าก็ยังดีที่มีการแลกเปลี่ยน มีการคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ สำหรับมื้อนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ